สวัสดีพี่นอ้องสวัสดีพระสุขสุขคนเนาะพระถุงหองถุงบอลเมื่อนี้ชาวพนกลับไปตลาดปักซองพี่น้องเลยไปซื้อเครื่องเนาะไปซื้อเครื่องให้ลูกซื้อเครื่องอ่ะนะฝุดกระเทียนเนาะแล้วชาวพนกันคิดเห็นไอ้เป่าออกับไอ้ตอบเนาะเพิ่นหมักกินกระปุกชาวพนก็เลยซื้อมามาต่อพี่น้องเลยเพราะว่าข้าไปนั่นข้าไปน่ะเพิเนพ่นแหนมใส่แล้วเพิ่นกระยิบใส่พี่นอ้องเลยใช้เพ,พิ่นจืดชาพวพน ันจื้อข่อยนะข่อยก็เลยเออว่ะข้ามาสิซื้อข้าวปุ้นมาฝากก่อนว่าก็เลยซื้อมาให้เพื่นพนอนน้องเลอตอนนี้เ้าก็มาหอดเพื่อนเพื่นแลน้วตามชมเด้พี่นอ้องพือ่อนนะยิ้มถ่าเลยเ <c oughs> พื่อนเพื่อนหันลังใส่ได้พี่นอกก้องเพื่อนอายไปพี่จาง โอ้ยกระเดี่ยวมาอีกป้าน่เจ๊งป้าคือปิดลังเลยค่ะใต่ห่อนบ่นี่ยนะเห่อแต่เห่อแตนนไม่ได้พ่นห้อนพี่น้องเห่อพ่นเต็มบ่นยอมใ่ไม่ท่านอายบ่ยอมเลี้ยวเบิ่งอีกพี่น้องเอ้ยอายผู้สาเมื่อเนี้ยเอาบุชามาน้าพ่นละอายนี่ลูกนั่งลูกนั่งเอาผู้สาวน้อยเป็นน้าเป็นน้าเป็นน้ามาเช้าเพิ่นพี่ห่อนเฮง

ผ well, ู้นี้ขึ้นได้หรือเ่ได้ผู้นั้นแหละเอาผู้นี่ได้ดูป่ะนั่นถึงเั่นนั่นมาหรือมะนั่นขึนไปนล้เอื่อเพื่อเพื่อเพิ่อลงมาบ่ได้เพื่อเพื่อลงมาให้มากนั่นมาเลยบ่อายดอกไปง่ายมากมาเด้อมาเด้อมาเด้ออันนี้เด้อถ้าเลิกขนาดขับปลาเมาแซนเปอร์ทิม บอใช่พอดีอ่นอ่านขับป้าเมาด้ไม่หมาบอป้าเมาเรามานะคะนี่พิ่นมามือฉืนี่ได้เออเพิ่นเห็นเห็นอยู่คนมาเม่อนพูดคนนี้ไปจะพูดหลุมเนี้ยไปเออเอออมาแม่จม่นั่งนั่งนี่นั่งนี่ดเออมามาเลนก้อนมาเลนกันก้อนเอออ่ะพอดเปิดก้องแบ่นี้สบายดีรูหลองอมือฮดงอมือสบายดีข้ววานเท่ากัน เนี <N cess inh aling> ่ยเห็นแต่แต่ตอนไฟเห็นเนี่ยบอกเห็นแต่ตอนไปผนังในเตียงอะไรสื่อมาโซนอันยอมืออี๋ละย้ำมาเอออุ้ยฮอนเออขวบกับบริคอ่ะนะมาย้ำได้ขวบกะลืมโถ่ชื่อมาอยู่แต่ละเถื่อนะฮะแต่เข่าทั้งนั้นหรือืมแื่เรื่องซักโถ่แต่ละเถื่อกายกันลาเลยนลานน่ะน่ะเออไอคือสาวบอบอบอดูซักไม่ใช่ไหมอ่ะช่วย้สบายดี อาสวยมากินก่อนเด้อ um. อือยางอ๋อไปซื้ออันกระสอบมาน่ะเกี่ยวขาวบ่เก่วขาวบ่นั่นแหละซื้อเตรียมไว้เอาก็ซื้อสูตรนักเรียนให้ลูก่บ่ได้9ปีกับอัน9ปีแล้วก็จ้าก็จงไว้กินแนแบ่งให้เพิ่นนําจงไว้กินนําอื โอก็เอาไม่ชาบมากชบผลิดเด็อืมพว่าเว่ามันไปรี่งมันอาวี่อ่ะกเป็นไงไปย่างถึงก็มาเลยเด้มือชื้นนะเนาะเออมือ้นนี้จะคอยก็ไปเร่ยอะก็บลยเว้นนี่ก็ไปทํำกานอยู่ค่ะอันคอยถือไปบักขึ้นไปขายขึ้นอขึ้นนําไปขายอ๋อคนไปแจกทองให้อันแรกค่ะถ้าไปน้ำกานนี่แหละคนท้าคิไปส่งนะส่งเขาก็เลยและมาเลยในบ่าน้ำอ่ะ chín chiên chiên nước non bơ ăn nay này bơ luộc chiên chiên nước phần bơ chín luộc chiên ở thôi mà nay sao mà bảo sao bớt thịt nhá mà sao bị cháu này hình quá kín mà nị kín wow. kín m ừ, để, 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 ơi nhà s ơi nhà s ơi cái bên đây ship em em thi ừ ừ cái gì sao bà đi bùa không hết bùa á bên nhà bùa nọ ดาวโพเห็นโพเห็นบวงมือชั้นอันนั้นนาวพูดจรได้กินชั้นจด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 มือคนหมากับบาได้ที่โคบดอกอันไปชักยาบระชมบาไอ้แม่บระชมบายไอ้จุดข้ามชัมนี่บอเพิ่นจังได้นหมเจ้าสบายบอโดยไอ้ไข่แรกไปชักยาจองเองอากินดุกินน้เพิ่นเบิ้งอ่ะชาบ้านปิ้นมาจบดี กินมาพี่ล like <Iya. S 1> ูกเออกินมาพี่พี่มันมันบังไงย้ำมาลูกเอออะกินกินบังงั้นกินกินกินจบดีเก็บผลหมักกินพี่น้องเอ้วจะเลยซื้อมาซื้อมาตลอดถ้าลืมมาเนื้อหอดนี่ย้ำได้ใกล้ปืดใกล้ป <gies> ืดเพู etta, ่คนกะประมาวได้กินบ่ได้กินแล้วแต่ข่าวข้าประมาวเมื่อกินพุ่นแล้วขัดประมาวเมื่อกินกัได้กินห้องเดี๋ยบวยเห็นปลาชอกหนูมูจะเถื่อนเนาะ บรได้ไปน้ำบอมีเงินมีทองนี่แล้วบอได้แต่รักชาผื่นหมอมๆงเหม่เหม่ย์ดในนี่แหละเหม่กระดาษเถาอะไรกันเนาะรัก้าวกบเวียนุไปไร้ยลาบลาบแดงงเกีียวไปโคกไปจ้าบไปงชาบ้าไงเกีียวไงหรือใดทำเป็นหนุ่มชิ้นแบบนี้น่ะตายผู้ขาน่ะไงหรือรอ่ันบอเคยหมูเคยเห็นแล้วเกลีย เต้เต้หงล่ะมันลงที่ฉันกะตากัไปพอพกตาด้าละไบ่ไปอะไบ่ไปจะสืตอมันได้กินก็ได้กินบ่ได้กินแล้วกันจ้าไปเบเยนหุ่งนาะงจีแมทติเยอะมันมื่อีซาพอนกับมาค้ำแล้วพี่น้องเลยตัออกปากซองนสามโมงยังได้ออกพี่น้องเลยดิดกินกระปุ่นแม่บนทิพย์เพื่อนอามาหอเพื่นกับเบิ้งแหนงยูบนทิพกัน มาเวอึ้นผลไปหาปู่าปากกันมาเวเฮยแล้วอันถูกหนักผลทิศจะถูกหนไปาปลากันมาเว่ขึ้นพี่น้เอ้แต่ว่าสะพอนวัได้ถ่ายคลิปเนาะเอามาให้กับแบบกังพูนโตกับพูนโตแม่ค่าแม่ผจะถูกนะผลิศกะเันิ่งหนักมือผ้าลดลบมาแล้วพี่น้องก็ด หม้อห่อหน่าแล้วก็รถล้มรถเจีอขี้ต้มแล้วก็มาก็เอาปลามืดขังมือกับเบนฮงแม่จะพอจื้อเพ้นสามมื้อนี่ก็ยังพอจื้อแม่เท้าเบนฮงไรแต่ว่าโอ้ยนั่งเลี้ยงที่เป็นชีวิตด้วยปะว่าไฟแดคว่ากระบากเนาะว่ากรบะก็ันแต่หักควรว่าทำมาหากินได้เนาะมันคือใครไอ้ตองก็เรียกว่า เห็ดยังบ่ได้เนะพี่เอ้ยยังบ่ได้เลยแล้วก็อีต้นสะนาะเม่ก็เฒ่าแล่อนะโดข้นขาวปามามาซอยแล้วก็อี้นเ่มน้องมันชอบพ่งเนี่ยปรมามาะมาก็มาจอบอยู่ประมาณคนทีะทิบก็โอ้ยได้พี่เลยกระบื่นมาบื่นมาคำมืดเพื่อนก็มากนทิก็ทุกน้ำแลน้ำแม่นี่คือจ่าเห็นนี่แหละ เขาเนี่ยแต่ดีเห็นนี่แหละอัยังกระดาษบอดาถ่ายคลิปกับมาพี่น้องเลยมาให้บอดาถ่ายบืนมานี่ไม่ไปใช้แล้วได้กินก็กินไม่ได้กินก็บม่ได้กินบอดายะเลี้งชุมพืชนนี่แหละกาทิตย์นี้ไปเมื่อว้นเมื่อวันที่วันพักบอกกินทิมเบนทิมเบนพนันน้องดเนาะ เช็ดอ so oh, ๋อจะไม่มนก็อ so ้อ so นั so ่งตาม่กับตามือชามือปวดชนมือปวดชาเนี่ยเนี่ยเบิ้งเอาน้ำไหลนะโอ้ยนอ่านถในร่งอ่านอ่านกูปิดแ้อ่าอันนี้จุแค่น้เดียวอลมาเออเบิ้งเบิ้งแม่นี่แหละพี่หมกเอ็นมือชั้น่เวลาเป็นยังกะซอยตัวเองบ่ได้จะไม่มกระี ก็ต้องสอยตลอดอาบน้ำอันไหเ่ยไปช่บรดอีเม่์ฮนไปแช่กับบไดไม่ได้ยังก็ต้องได้จับได้ใบน้ำตลอดเนาะโดยเนี่ยตามองอีเล็บนั่งดีๆีบนทิบกับโบมีดอกพ่น้องเอ้ยโดยเงินเอื่อยเผิ่อสอยกยเตี้ยวมาแล้วก็เผื่อหามาอร่อยเนาะตาพอกัไปสูตนางเงียยให้ลูกสูตนักเี้ยให้ลูกแล้วก็าพกั ซื้อขับขาปุ้นมาฝากเพิ่นพี่น้องเอ้ยนอกจากโบจักแน่สีสอยเนาะได้เด็กได้หน่อยกับสอยกันไปทุกคนกับสูทุถูกนะช่วงแบบสุกคนกับสูบบุมีเล่าอ่ะถูกแต่ว่าเล่าเห็ียดย่างโบได้อ่อยเนาะเฮ้ยก็บได้แล้วโบได้แต่หยามเพิ่นนี่แล้วหายพี่น้องเอ้ยหมกเพชรดเกลตาอันมือพูนชั้น เดื้เอสอมือชันเลยจับไปแล้วมันจะเด่นเนาะค่อยกินค่อยกินอ้าวมือแสบไปจะไม่ชี้ตาอีกนะปมล้มข่อยกินเออเอาเพ่สุดน้าเลยแค่สุดน้ามาเสร็จเอามือแสบไปชี้ตาเจ้าพี่น้องค่อยกินลูกปันนี่อ่ะ แม่จนผักผื่นทหมืนแม่น้องบินได้แั่พอชำนี่นะมือหนึ่งอันนั้นอย่เงี้ยต้องเติมาที่อันนี้อันนียอีกแต่ต้อง่าชุบไปสื้อกระสอบแน่แก่มากกระหายมาเหมาะหายหาลอยมันสื้อกระสอบกระแซนเหมือนสูตรอะไรนูก ก <ส straightforward. S 2> um. ็สนอกุน่นีอกะเปาินดามยนกัะเบื้าลายยิงกกสายชัดบ้างยนกะเบสีแก้กใส่สร้างคนร้านูน่กัลูกบอี้ไหนอไว้กินกับข้าวรือบนี้ปิดเทมนี่แดวไว้กินกับข้าวมแเลงโีะกินบ่ฮะโบีกิน บอเอิคนกินกับข้าวข้าแล็กนี่หรอาแลงกับเอิคนกินอีคนกินนะครับอีน้ำพี่นองเอ้พอกระซื้อมาแต่ซองทองเนาะผิดว่าคนชงคนกินมแมลงกินอีกินกับข้าวลูกอันนี้นะคากระชื่อเมื่อได้บบโดยอ่านอเพน่นจิบีนะบออ่านสีก็ผ่อนคนเ้อะปิ้นมาฮเนี่ยบอเออปิ้นมาปิ้มา เด้อผู้ใหญ่ใจดีกด็มึงกิดอกทองก็บองรอกเพชรเกษใหญ่ตัวปูเฮากากิตะเวนเด้อจะยู่นักประาละฉังเด้อผู้ใหญ่ใจดีเออโกันใดแก้วในสองเมือนขำไม่รังขาวมเจ้าย่ทงเด้อจุผู้ใหญ่ใจดีจุกมาเด้ดีมีนุ่งเอื้อทางชาพ่ทิพย์คือกันนั้นแล้วห่างเดิมเนรำเมื่อหลย เออฮึเออคือพาแก้วบริโภคนี่เด้อังชาพอีเอ์ขอกอนแข่งเพื่อค้าผู้ใหญ่ใจดีนี่แล้วคือเบื้องใหญ่เบาในเบื้งไอตอมเบื้งเบานี่แล้วอนําผู้ใหญ่ใจดีีแล้วเบื้องใหญ่จุดู่นี่แด้การขอบคุณขอบคุณเอ๋ยเด้อที่ซลนรุ่นเข้ามาเนาะ ว่าสีน่อยหรือลายกะสีเอามาทำบุญต่อสี่น่อยหรือลายกะให้ได้บุญไปนากานตัวไหยเนาะจังได้กะคอยเอืยอยู่ดีไม่แห้งคุพงงไปเลยเนาะขอบุณขอบุเก็บเทกุกทกคือกันเนาะอยู่ดี คนเด้อมาหอนี้ทำเก๋วลังเห่าเด้อลังหูจบสูงเด้อโค้ดของผู้ใหญ่ใจดีเด้อจบสูงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ในเด้อพี่น้องเด้อขอขอบคุณหลายหลายสบายดี